ครับ สวัสดีครับ พบกับ Ekky nissankkt นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถยนต์นิสสันNAVARAกระบะตอนเดียวที่เป็นกระบะที่ใช้งานนะครับ ตอนนี้ผมมีสีเทาที่พร้อมส่งมอบเลยนะครับ ก็เป็นที่ต้องการของลูกค้าหลาย ๆ ท่านกำลังแย่งกันอยู่ แต่ว่าจริง ๆ แล้วนะผมทำการจองกับลูกค้าไว้แล้วท่านหนึ่ง แต่ลูกค้ายังไม่ได้ให้คำตอบเนาะผมก็เลยจะพามาดูรถก่อนว่าตัวรถของผมเนี่ยรูปทรงเป็นยังไงสเปคเป็นยังไง มาดูกันเลยนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับเป็น 163 แรงม้าเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับแรงบิด 403 นิวตันเมตรที่ 2,000 รอบนะครับ ก็เป็นรถที่มีจุดเด่นในเรื่องของความแรงของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ช่วงล่างที่ทำการบรรทุกได้หนักนะครับ แล้วก็เกาะถนนดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของการใช้น้ำมันนะครับ ก็รองรับทั้งน้ำมันดีเซล B7 นะครับ B10 นะครับ B20 รองรับทั้งหมดนะครับ ก็กระบะมีขนาดใหญ่ครับนะครับ แล้วก็มีจุดที่ไว้ขึ้นกระบะด้านข้างด้วยนะครับ ล้อเป็นล้อกระทะเหล็กนะครับ ก็สำหรับใครที่เอาไปใช้งานโดยทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้แบบหนักเป็นพิเศษเนี่ยก็ไม่ต้องไปแต่งหรือว่าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลย ก็ซื้อไปแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในตัวรถครับ ในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวก แล้วก็วัสดุที่ใช้ทำภายในนะครับ ไปดูกันเลยครับ ก็ข้างในนะครับ เบาะที่ใช้ตัวนี้เป็น PVC ก็คือเป็นหนังสังเคราะห์นั่นเองนะครับ ก็เหมาะที่สำหรับใช้งานโดยเฉพาะเลยนะครับ เปียกน้ำพวกนี้ก็สามารถเช็ดทำความสะอาดออกได้ไม่เก็บฝุ่นนะครับตัวพวงมาลัยก็ดีไซน์ตัวใหม่ ตัวนี้ก็ตัวใหม่นะครับกระจกมองหลังอะไรต่างๆ ก็ให้มาครบๆเลย แล้วก็หน้าจอตรงนี้นะครับ เป็นจอทัชสกรีน 7 นิ้วนะครับ รองรับในการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ Bluetooth นะครับ เชื่อมต่อได้เลยนะครับ ก็สามารถดึงเอาหน้าจอโทรศัพท์ขึ้นมาโชว์ที่หน้าจอของตัวรถได้ แล้วก็สามารถเปิดฟังเพลงผ่านบลูทูธได้ แอร์นะครับ ก็มีให้ครับมีปรับความแรงของพัดลมได้ 4 ระดับนะครับ ปรับทิศทางลมต่างๆ ตามโหมดนะครับที่แอร์ให้นะครับเกียร์ก็ 6 สปีดนะครับ เกียร์ 6 สปีดนะครับ เกียร์ถอยหลังของNAVARAนะครับ เวลาถอยหลังให้กดหัวเกียร์ลงแบบนี้นะครับ กดหัวเกียร์ลง มันจะยุบลงนิดนึงแล้วก็ค่อยเข้าแบบนี้นะครับ ก็เป็นเกียร์ถอยหลังให้ครับ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับ สามารถกดล็อกรถปลดล็อกรถผ่านกุญแจรีโมทได้เลยนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะมี หน้าจอ TFT ครับ 5 นิ้วเอาไว้ดูข้อมูลต่างๆนะครับ เข็มวัดรอบเข็มไมล์ไฟสูงไฟต่ำก็คือรถใช้งานทั่วๆไป แล้วก็ตัว นี่นะครับ control กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับปรับขึ้นปรับลงนี่นะครับ ปรับมุมมองกระจกก็เป็นไฟฟ้านะครับก็สามารถปรับไฟฟ้าได้เลย นะครับหมุนไปทางขวาเพื่อที่จะปรับกระจกขวาแล้วก็โยกได้เลยเป็นจอยสติ๊กนะครับ แล้วก็เปิดปิด central lock นะครับก็สามารถกด central lock ล็อกกระจกผ่านปุ่มตรงนี้ได้เลยเป็นไฟฟ้านะครับ ก็ ครบนะครับในเรื่องของ การใช้งานต่างๆก็เป็นรถใช้งานคันหนึ่งที่ราคาค่อนข้างที่จะประหยัด ก็อันนี้ผมแจ้งข้อเสนอให้กับคุณพี่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวคุณลูกค้าของผมนั่นแหละคุณพี่ก็ตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาไม่เอานะครับ คันนี้ก็ จัดไปแบบคุ้มๆนะครับเอาไปใช้งานนี่คุ้มมากรถใหม่นะครับ แรง ครับแล้วทีนี้ก็มาถึงกระบะด้านหลังนะครับตรงนี้ผมใส่แม็กไลเนอร์ให้ด้วยนะครับถ้าลูกค้าซื้อไปนะครับก็ติดแม็กไลเนอร์ให้พร้อมนะครับ กระบะก็จะยาวนะครับตอนเดียวก็คือแน่นอนก็คือเน้นในเรื่องของการใช้งานบรรทุกนะครับ พื้นที่ในการขนของเขาก็จะเยอะนะครับ ตัวฝาท้ายก็เปิดปิดธรรมดาครับฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายก็เปิดปิดธรรมดานี่ แต่ตรงนี้จะใช้เป็น สลิงแล้วก็มี หุ้มอันนี้ป้องกันไม่ให้เกิดเสียง นะครับเสียงของฝาท้ายเนี่ยเวลาถ้าเป็นเหล็กรุ่นเก่าๆเป็นเหล็กนะครับ มันจะมีเสียงก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้งแต่ถ้าใช้ตัวเนี้ยมันจะไม่มีเสียง นะครับ นะ ฝาท้าย พร้อมส่ง ตอนนี้คืออยากจะบอกว่ารถคันนี้แย่งกันอยู่นะครับแต่ผมน่าจะได้คิวแหละแต่ทีนี้ผมรอแค่ลูกค้า confirm ให้ผม นะครับก็ จะได้รีบนัดเข้าไปทำเอกสารกันนะครับ เพราะว่ารถเก่าก็เคลียร์กันจบเรื่องราคากันไปแล้วนะครับยิ่งผ่านไปราคารถเก่าก็จะยิ่งถูกลงไปเรื่อยๆนะครับก็อยากให้ คุณพี่รีบตัดสินใจนะครับวันนี้ผมมาทำคลิปให้ เดี๋ยวผมพาไปดูรถเพราะว่าคุณพี่บอกว่ายังไม่เคยเห็นตัวรถนะครับผมก็เลยจะมาทำคลิปให้ดูนะครับโอเคสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ แนะนำกระบะNAVARAตอนเดียวนะครับสวัสดีครับ